ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ฮะ เรามาตีแบบ Swing High และ Swing Low นะครับใน Time Frame H1 นะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ทองคำกันนะฮะว่าทองคำเขาจะ เป็นยังไงต่อนะครับแล้วเขาเล่นกรอบไหนนะฮะวันนี้มาเลยครับ <coughs> ก็นี่ฮะ นี่เป็นอะไรนะครับตรงนี้เอาให้ชัดๆก่อนนะครับเอาให้ที่เขาเบรกไปตรงนี้ก่อนนะครับนี่ฮะ ตรงนี้เบรกไปตรงนี้ก่อนนะครับเขาตัวนี้เป็น high นะครับเบรกไปก็เป็น BOS นะครับ break of structure ไปนะครับตัวนี้ก็ break of structure ไปแล้วกันนะครับตัวผมให้ ทำไมผมถึงให้ break of structure ครับตรงนี้ครับเขา ทะลุลงมาครับเขาทะลุ low แรกหรือว่าจุด low แรกเล็กๆนะครับที่ เขาได้ ดันขึ้นไปนะครับก็ให้เป็นจุด X นะครับเพื่อนๆตัวนี้ยังไม่ CHoCH นะครับถ้า CHoCH ตัวนี้ก็อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นจุด X นะครับนี่ผมให้นี่ฮะเห็นไหมครับ แล้วตรงนี้อีกนะครับเพื่อนๆที่ผมทำไมผมถึงให้เป็นจุด X จุด X นี่สำคัญนะครับเมื่อเราได้จุด X แล้วตรงนั้นก็จะกลายเป็น high เลยนะครับนี่ฮะเพื่อนดูนะครับ นี่คือเทคนิคนิดหนึ่งครับนี่ฮะเขาทะลุตรงนี้ไปนะครับเนี่ยเห็นไหม ช่องนี้ไปผมก็ให้เป็นจุด X นะครับนี่ แล้วก็ ไปจุด X ปั๊บตรงนี้เป็น high นะครับตรงนี้จะเป็น high นะนี่ฮะที่ผมเอา horizontal มาวางไว้ตรงนี้ครับ เมื่อเราได้ high นะครับเมื่อเราได้ high ที่จริงตรงนี้จะเป็น low ก่อนนะครับเขาเบรกไปก่อนนะครับเขาอย่างเงี้ยเขาอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับแล้วเขาชนะ high นี้ขึ้นไปก็ break of structure นะครับแล้วเราก็ไปหา high ต่อนะครับ high ก็ตรงนี้ครับเป็นการ break low แรกเล็กๆตรงนี้ครับแล้วเป็น high นะครับแล้วก็เราเมื่อได้ high แล้วครับ แล้วก็มาหา low จะหา low ได้ก็ต่อเมื่อเขาทำลาย high นี้ไปนะครับนี่ตัวนี้ก็กลายเป็น low เลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ กลายเป็น low จุดนี้ครับแล้วก็ยิงขึ้นไปนะครับแล้วจะกลายเป็น high ต่อก็ไปหา high ต่อนะครับว่า high จุดไหนนะฮะ สุดท้าย high เขาได้มาจุดนี้นะครับเพื่อนดูนะ high เขาได้มาจุดนี้นะครับจุดนี้ก็ได้นะครับจุดนี้ครับที่ชนะ นี่ไปก็ให้เป็นจุดอะไรนะครับเป็นจุด x นะฮะ ก็ให้เป็นจุด x นะฮะ เนี่ยให้เป็นจุด x ไปนะครับ สำหรับผมก็ไล่ง่ายๆนะครับไม่ต้องเอาอะไรยากเท่าไหร่นะฮะ จุด x ไปนะครับแล้วก็ให้ทุกคนก็ลองไปไล่ดูนะครับแต่ละคู่เขาก็จะไล่แบบนี้แหละฮะ นี่ฮะแล้วเราได้จุด x ตัวนี้ครับผมนะฮะนี่ครับ แล้วโครงสร้างเขาอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ครับเขาเล่นอยู่สวิงนี้นะครับสำหรับทองคำนะครับนี่ฮะดูนะครับนี่สวิงระหว่างที่จุดไหนนะฮะ นี่เล่นได้สวิงที่จุดไหนครับ 2,009 นะครับแล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ครับ 2,000 อะไรนะครับ 1,906 นะครับเขาเล่นที่สวิงนี้นะฮะสำหรับทองคำนะครับ นี่ฮะก็ ง่ายๆครับถ้าเขาจะ CHoCH เลยนะครับถ้าเขาจะเปลี่ยนอยากเปลี่ยนโครงสร้างครับเขาต้องทะลุ low นี้นะครับ1906 ลงไปนะครับเขาต้องยิงลงไปนะครับ เขาต้องทะลุลงไปนะครับแบบนี้นะฮะเพื่อนดูนะครับเขาต้องทะลุลงไปก่อนนะครับซึ่งถ้าทะลุลงไปแล้วนะครับนี่ฮะทะลุแบบ แท่งแดงเต็มๆนะไม่ใช่เป็นไส้แล้วปิดบนนะครับทะลุแบบแท่งแดงเต็มๆลงไปก่อนแล้วครับแล้วหรือว่าปิดต่ำกว่า1906ลงไปให้ได้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยรอให้เขาย่อขึ้นมานะครับย่อขึ้นมานะ ก็มาหาแถว supply นะครับมาหา supply แถวตรงนี้ก็ได้ถือว่าตรงนี้เป็นตัวดันให้เขาลงไปนะครับ ตอนนี้ดันเขาลงไปแล้วก็เขาก็จะมาตรงนี้ครับเขาก็จะ sideway ออกประมาณนี้นิดหนึ่งครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ แสดงว่าเขาอยากอะไรนะครับเขาอยากเปลี่ยนโครงสร้างนะครับเมื่อเกิดอาการ CHoCH นะครับหรือว่า change of character นั่นเองครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยน 100% นะครับเขาต้องหลุดลงแบบนี้นะครับและเขาต้องทำลาย low ที่เขาได้ทำไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น BOS นะครับ break of structure ไปนะครับตรงนี้นะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น CHoCH นะครับนี่ผมพูดในกรณีอนาคตนะครับที่เขาจะลงนะครับที่เขาจะลง เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นยังไงเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ต่อนะฮะนี่ฮะ CHoCH ใช่ไหมครับตรงนี้เป็น CHoCH ครับแล้วตรงนี้เป็น BOS นะครับยืนยันเป็น ขาลงนะครับเมื่อมีอาการทำ new low นะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะง่ายๆนะครับประมาณนี้นะฮะไม่ต้องยากอะไรนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เราก็มาหาแนว supply เพื่อที่จะ sell นะครับ sell นะครับ sell นะฮะ แล้วเขาก็จะลงไปที่ low เดิมนะครับนี่ฮะถ้าเป็นแบบนี้จริงนะครับ แสดงว่าดอลลาร์แข็งค่านะครับเขาขายทองคำนะครับ แต่ถ้าทองคำทะลุตรงนี้ต่อนะครับเขาก็จะไปต่อนะฮะถ้าทองคำทะลุ1 2,000 2,009นะครับ2,009เขาก็จะไปต่อนะครับนี่เห็นไหมครับ2,009เขาก็จะไปต่อนะฮะก็แบบนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ครับทรงยังไม่เสียแล้วยังไม่ CHoCH ด้วยนะครับมีโอกาสที่ทองคำจะ วิ่งผ่านทะลุไปได้นะครับวิ่งผ่านทะลุไปได้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่าจะทะลุไปได้จริง ๆ หรือไม่นะฮะนี่ฮะ นี่คือโครงสร้างการไล่ swing high และ swing low ที่แท้จริงนะครับ นี่คือ high นะครับเขาเล่นในกรอบนี้นะฮะสำหรับทองคำนะครับไม่ได้ยากอะไรนะฮะเนี่ย ไม่ได้ยากอะไรครับนี่คือ high นะครับแล้วนี่คือ low นะฮะ แล้วถ้าท่านจะ buy ล่ะแล้วถ้าท่านจะ buy ล่ะนะฮะก็จะ buy ตรงไหนครับเดี๋ยวผม buy ให้ดูนะฮะวาดการ buy ให้ดูนะครับ ถ้าทุกคนจะ buy นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบตัวนี้ก่อนนะครับก็ buy แต่แถวแนวรับแถวใกล้ๆ1960นะครับอย่าไป buy โซนบนนะฮะ ถ้าท่านจะ buy ใช่ไหมครับรอให้เขาลงมาตรงนี้ก็ได้ครับเห็นสวยๆอยู่ฮะ เห็นสวยๆอยู่โซนนี้นะครับโซนนี้นะฮะทั้งโซนนะครับเพื่อนๆนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ ทั้งโซนนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับทั้งโซนก็ buy นะครับ buy ได้นะครับ buy ได้นะครับ <coughs> นะครับรอเขาย่อลงมานะครับรอเขาย่อลงมาก่อนก็ได้นะครับนี่ฮะแถวโซนนี้ครับก็ buy นะครับ buy ได้นะครับรอเขาย่อลงมาก่อนนะครับแต่ถ้าหลุดก็ค่อย stop loss ครับถ้าแทงลงหลุด1906เทิร์นท่าน stop loss เลยนะครับ stop loss ไปเลยนะฮะ ก็ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ฮะแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ